พูดถึงฉะเชิงเทราก็เลย หลายคนเป็นห่วงว่า หมอนทองวิทยากลับบ้านเมื่อวานเนี่ยเจอน้ำท่วมไหม
อ๋อ ใช่เขาอยู่บางน้ำเปรี้ยวนี่ที่ฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าหมอนทองวิทยา fever
ครับ
มันยังคงเป็นควันเหลือจางๆอยู่เหมือนกันนะคะคืออย่างที่บอกว่าเมื่อวัน เสาร์ใช่ไหม
เมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ยการแข่งขันถือว่าโอ้โหสนุกสนานดูเดือดมากทั้งสองทีม
อืม
ทุ่มเทอย่างเต็มที่แต่เราก็จะเห็นว่าอบจ.ชัยนาทเนี่ย ฝีมือเขาก็เหนือกว่าจริงๆมีการเล่นเป็นระบบจริงๆก็เหมาะสมแล้วที่เขาได้แชมป์นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกคนก็ชื่นชมหมอนทองเพราะอะไรม้ามืดไง
ใช่
มาเป็นม้ามืดแบบโอ้ปีแรกแล้วทะลุขึ้นมาได้ถึงรอบนี้เลยคนก็เลยให้ความสนใจกันนะคะไหนจะมีเรื่องรถขนฝันอีกใช่ไหม
ถูกต้องไม่ยอมเปลี่ยนรถใช้รถคันเก่าๆที่พาความฝันของเด็กๆเนี่ยไปแข่งแต่ละสนามก่อนหน้านี้
เขาบอกมันเป็นรถ signature ค่ะก็กลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นไอดอลไปประมาณนึงเหมือนกันนะนี่ขับไปผ่านที่ไหนคนก็ตะโกนนี่เห็นไหมเอ้ยหมอนทองขอเสียงหน่อยไหนลองดูซิ
ครับ
หมอนทอง หมอนทองขอเสียงหน่อยดิ กลับบ้านเราแล้วกลับบ้านเราแล้ว อาจารย์ของแท้ของแท้ หมอนทองเว้ย หมอนทองเว้ย
เนี่ยค่ะเอาว่าเจอที่ไหน ก็โดนทักตลอดเลยนะคะนี่มีคนใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าผมลูกชาวนาโพสต์ภาพค่ำเมื่อวานนี้เป็นคลิปนี่แหละค่ะขี่มอเตอร์ไซค์บนถนนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเอ้าไปเจอกับรถขนฝันทีมหมอนทองกำลังกลับพอดีอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐโค้ชสกล กำลังขับอยู่เจ้าของคลิปก็ตะโกนให้กำลังใจน้องๆนักเตะนะคะทุกคนก็เลยแบบหมอนทองเว้ยเฮ้ยหมอนทองเว้ยเฮ้ย feel วัยรุ่นอะเนาะ
เออ
แล้วก็เขียนข้อความบอกเห็นพวกเองยิ้มได้ข้าก็ดีใจก็เป็นการให้กำลังใจน้องๆแหละเพราะว่าเอาจริงๆน้องๆก็ เขาตั้งใจกันมากอะแล้วเขาก็รู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยมันมาไกลมากอะแล้วมันอีกแค่นิดเดียวเขาก็อยากได้กันวันนั้นเมื่อวานที่เขาแพ้กันเขาก็ร้องไห้กันคนก็เลยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะค่ะบอกว่าปีนี้ไม่ได้แชมป์แต่ได้ใจนะเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ แล้วก็มีชาวบ้านที่เขามายืนรอรับที่โรงเรียนหมอนทองวิทยาที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวอะค่ะทันทีที่เห็นแบบได้ยินเสียงก่อนรถเขาจะต้องมีเสียงเอกลักษณ์ใช่ไหม ได้ยินเสียงรถและเห็นรถเลี้ยวเข้ามาถึงโรงเรียนเท่านั้นแหละโอ้โห เสียงโห่ร้องตะโกนต้อนรับนี่กระหึ่มเลยนะคะ อาจารย์สกลเองเขาก็บอกว่า คือการที่ได้เห็นกองเชียร์มาเชียร์กันล้นสนามแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เป็นปรากฏการณ์ของการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนจริงๆมันก็น่าชื่นใจนะที่เห็นว่าคนไทยเนี่ยอยากจะสนับสนุนฟุตบอลอยากจะสนับสนุนนักเตะเยาวชนให้เขาได้โอกาสพัฒนาฝีเท้าและจะได้เป็นกำลังหลักในฟุตบอลทีมชาติไทยในอนาคตก็ต้องขอขอบคุณกองเชียร์ทั้งประเทศที่ให้กำลังใจทีมหมอนทองวิทยาด้วยค่ะ
หมอน
ผมใจเห็นพ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยไปเชียร์กัน แล้วตลอดเส้นทางเนี่ยมีคนแอบดักถ่าย อะไรตลอดเลยตลอดถึงเส้นทางถึงแม้เราจะแพ้สู้ใหม่เอาใหม่ลุกขึ้นสู้นะอาจารย์อย่าแพ้นะสู้ต่อไปนี่คือคำที่เราฝังมาตลอดเลยแล้วเราจะทิ้งพวกเขาได้ไงในเมื่อเขาตั้งความหวังว่าปีหน้าเนี่ย เราน่าจะเข้าชิง และยิ่งคุณไปเห็นบรรยากาศอย่างนั้นนะซึ่งมันเป็นครั้งแรกของชีวิตของคนบางคนที่ไม่เคยเห็นว่าสนามมันจะแตกขนาดนั้น เราก็ไม่ได้บอกนัดเขาเราก็ไม่ได้บอกไปเชิญชวนเขานะแต่เขามากันเอง
ส่วนเงินรางวัลของทีมรองชนะเลิศเนี่ยนะคะ มูลค่าก็คือ 150,000 บาท แต่ เงินรางวัลกลายเป็นเงินส่วนน้อยไปเลยค่ะ เพราะว่าเงินอัดฉีดตอนนี้จากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนี่ยกว่า 3 ล้านเลยนะคะ ให้กับหมอนทองวิทยา แล้วก็ยังมีรถเมล์ไฟฟ้า EV มูลค่า 4,200,000 บาท จากบริษัทไทยสมายบัสจำกัดที่จะมอบให้อีก แต่ไม่รู้นะว่ามอบไอ้รถเมล์ไฟฟ้า EV มาเนี่ย เขาจะใช้หรือเปล่า เพราะอันนี้มันเป็นเหมือนกับรถนำโชคอาจารย์สกลบอกไว้ไงว่ามันก็เป็นเหมือนรถนำโชคด้วยอย่างเงี้ย
เป็น signature ไปแล้ว นี่ฮะเห็นน้องๆมีรอยยิ้มและ พร้อมที่จะสู้ต่อเพื่อความฝัน
เราก็ดีใจด้วย
ดีใจไปด้วยนะฮะเอาบรรยากาศคึกคักจริงๆครับโค้ชสกลครับอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐโค้ชทีมหมอนทองวิทยาบอกว่าไม่คิดไม่ฝันนะฮะว่าจะผ่านเข้าลึกถึงรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หวังแค่รอบ32ทีมสุดท้ายอะ เพราะว่าต้องไปเจอกับทีมเก๋าๆเก่งๆทั้งนั้นเลย
ล้มช้างอ่ะ
เทพศิรินทร์อย่างเงี้ยอัดสัมศรีราชาแบบเนี้ยนะครับทุกครั้งที่ผ่าน่มาบอกตลอดฮะ
ใช
เราต้องย้ำคนของเราด้วยอย่าประเมินว่าเราเก่งกว่าเขาให้คิดว่าเขาเก่งกว่าเราเสมอจะได้ไม่ประมาทไง
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่มองว่าคู่แข่งด้อยกว่าทีมเราเท่ากับว่าเราแพ้ไปแล้วฮะ มาถึงรอบนี้ลึกเข้ามาถึงรอบชิงเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นกำไรของนักกีฬาทุกคนแล้วสาเหตุที่ทำให้หมอนทองไปได้ไกลไม่ใช่แค่ฝีมือของนักกีฬาอย่างเดียวฮะโค้ชสกลบอกว่ามันมีเรื่องความฟลุกด้วยนะ
เหรอ
มีเรื่องดวงด้วยนะ
ยังไงซิยังไง
เขาบอกว่าทำให้ผ่านทีมแข็งๆทั้งเทพศิรินทร์ ลูกแม่รำเพยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนอัสสัมศรีราชาครับอัสสัมชัญศรีราชาที่มีระบบการทำทีมที่ดีกว่าผู้เล่นที่ดีกว่ามาได้ ก็ผ่านลึกไปจนถึงรอบชิงอ่ะส่วนเรื่องผลบอลเมื่อวานยอมรับความพ่ายแพ้นะครับแต่ว่าก็คาใจเรื่องที่ว่าให้แฟนบอลลงมาใกล้ชิดติดนักเตะมากอ่ะ คือเอาจริงนะสนามศุภไม่เคยเห็นแน่นขนาดนี้มาก่อน
ก็ต้องย้อนกลับไปสมัยคิงส์คัพนู้นเลย30 ปีก่อน32 ปีก่อนนั่นนะคะ
ผมไม่ทันนะตอนที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย
เราก็ไม่ทันใช่
ผ่านไปมาสนามศุภตรงจุดนี้ก็ไม่เคยเห็นต่อให้งานบอลจุฬาธรรมศาสตร์แต่ละปีก็ไม่เคยแน่นขนาดนี้นี่แน่นจนล้นมาข้างล่างจริงๆนะฮะ
ค่ะมันเป็น fever จริงๆนะ
ตรงจุดนี้แหละโค้ชสกลเขาบอกคาใจนิดนึงว่าทำไมให้แฟนบอลลงมาใกล้ชิดนักเตะมากขนาดนั้นทำให้นักกีฬาเสียสมาธิและกดดันถ้าบอกว่าชัยนาทเองก็เจอแบบนี้แต่ถ้าสนามถูกจัดแข่งแบบปกติความกดดันอาจจะไม่ได้มีมากเท่าเมื่อวานหรือเปล่า นักกีฬาน่าจะเล่นแบบเป็นธรรมชาติและที่สำคัญคืออันตรายเป็นห่วงความปลอดภัยของคนที่มานั่งดูริมขอบสนามคือริมขอบสนามจริงๆนะ
อืม คือมันเอาจริงคิงมันเกินขอบสนามมาแล้วด้วยอีกนิดนึงก็คือ
จะเข้ามานั่งในสนามแล้ว
สามาร ถเขี่ยบอลคืนนักเตะให้ได้เลยอ่ะนั่งอยู่หลังโกอ่ะเผลอๆเตะลูกเข้าโกไปจะฟาดหน้าคนดูเอาอ่ะ
นั่นแหละ เขาถึงบอกว่าเนี่ยอันตรายมากถ้ามีเหตุฉุกเฉินอย่างแฟนบอลวิ่งลงมาในสนามจะทำให้หยุดแข่งขันทันทีและทำให้ครองแชมป์ร่วมกัน ส่วนในเกมเนี่ยยอมรับนะครับคู่แข่งแก้เกมมาดีมากๆแต่ก็มีข้อกังขาว่าการเล่นหนักของคู่แข่งที่ตัดเกมหนักหลายครั้งน่าจะมีใบแดงออกมาอย่างน้อย1ใบหากกรรมการตัดสิน ดีกว่านี้ โค้ชสกลบอกนะ มองภาพรีเพลย์ให้ละเอียดกว่านี้ผลการแข่งขันอาจจะออกมาอีกแบบก็ได้ จากนี้ก็คงต้องมาฝึกซ้อมอย่างหนักอีกครั้งปีหน้าตั้งเป้าแชมป์เท่านั้นครับยอมรับกลัวเด็กจะหลงระเริงจนชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าสปอตไลท์ฉายมาที่หมอนทองวิทยาแล้วแต่ก็พูดเอาไว้แล้วในฐานะโค้ชถ้าไม่ทำตามระบบของทีมก็ไม่สนับสนุน เพราะคนเก่งปั้นใหม่ได้ คือโค้ชก็พูดดักทางไว้เลยดักคอไว้เลยเผื่อบางคนเหลิงกับแสงไฟสปอตไลท์ที่ฉายมาเดี๋ยวจะมีสินค้าเข้ามาจ้างไปรีวิวหรืออะไรแบบนี้สมมุตินะโค้ชดักทางเอาไว้ก่อนเลยครับ
อืม
คนเก่งปั้นใหม่ได้ตอนนี้มีคนส่งโปรไฟล์มาให้ดูเป็นพันๆคนฮะขอเข้าสมัครเป็นนักกีฬาของโรงเรียน โค้ชบอกด้วยนะครับตอนแรกมีสัญญาใจกับทีมโรงเรียนหมอนทอง4ปี ทำงานร่วมกันมาได้2ปีครึ่งละ ถ้าครบ4ปี ถามว่าจะทำทีมต่อไหมเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่ายังต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับมาดามแป้งด้วยและเป็นที่ปรึกษาให้กับกรมพละศึกษาด้วย ส่วนรถ6ล้อขนฝันแม้ว่าหลังจากนี้จะมีคนใจดีมอบรถบัสให้1คันแล้วก็ตามแต่ รถขนฝันคันด้านหลังของโค้ชสกลสีฟ้าคันนั้นนะครับที่พาทุกคนไปแข่งตามความฝันของพวกเขาเนี่ยเดี๋ยวจะเอารถคันนี้มาทำอนุสาวรีย์ให้กับทีมฟุตบอลของโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับให้ตระหนักว่า เราผ่านอะไรมาบ้างก่อนจะมาถึงจุดนี้ลองฟังฮะ
ปีหน้ารถหกล้อคันนี้จะมีอยู่ไหมครับ
มีฮะยังมี ผมก็ว่า จะทำเป็นอนุสาวรีย์ให้เขานะ ผมไม่รู้ว่าผมจากตรงนี้ไป ที่นี่เขาจะทำได้แบบนี้อีกหรือเปล่า แต่ทางนี้ทางนั้นก็บอกกับเจ้าของไว้แล้วว่าจะไม่ขาย ไม่ได้เสียดายเงิน 5-6 หมื่นที่เราเสียไปนะ ก็จะไม่ขายเขาถึงแม้จะมีรถคันใหม่มา